พระองค์ท่าน พระองค์เพคะ
ย้อนกลับมาทางด้านเดมังเยกิตยา
มาครบหรือยัง ไอ้เด้า
ครับ
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
แต่งงี้แหละออกเยอะเหนื่อย
มาครบหรือยัง
ก็ดูเอาเองดิ
โอ้โห
หา แสดงว่ารถจอดข้างถนนแน่เลยอย่างเงี้ย
รู้ได้ไง
สิบล้อเฉียววะ
อินทา
อื้อหือ
ตุปะตุเป๋มาเชียว
มันมีแรงขึ้นบันไดแล้ว
ถ้ามาครบแล้ว ยามเราไม่อยู่ เวรยามที่สั่งเอาไว้เป็นเช่นไรบ้าง เดี๋ยวจะถามทีละคน เดี๋ยวใครตอบไม่ได้ เห็นดีกัน
อินทา ฉันขอร้องนะ อย่าพูดแบบนี้
องค์จอมกษัตริย์ได้ตรัสสั่ง องค์จอมกษัตริย์ตรัสสั่งเดมังยีจอมวังสั่งเอาไว้ ไอ้บินทาเวรภายนอก
อินทา
ไอ้บินทาเวรภายนอกเฮ้ย มึงจงบอกอธิบาย
รับได้เกล้า
เวรยามเป็นไง
กระหม่อมฉันจะกราบทูลอย่างละเอียดเลยพระเจ้าค่ะ
ตอบมา
ไม้ขัดแตะแหกดูรูแตกถ้ารูไม่
เฮ้ยหยุด เสือก ไม่ได้ถามไม่ต้องเสือกร้องกูถามบินทา
ร้องไม่ได้
ไม่ต้องร้อง ตอบมา เสียงดีเหลือเกินพวกคุณ
เด็กไปทำขวัญให้ลูกกูที
เหตุการณ์ภายนอกสงบด
เสียงดีเหลือเกิน
ีภายในที่มีมากมาย น้ำตาลใกล้หมด
ใครจะอดได้เล่า
น้ำตาลใกล้หมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าคลุขึ้นมาใหม่
มึงตอบอะไรวะ
จงพิจารณาเองพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องคำสั่ง สุริยะ
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลีย
หยุด แล้วร้องเสียงเดียวระนาดเลย
จะรีบเลียไปไหนเนี่ย ให้กูเลีย
ยังไม่ได้ถามไม่ต้องเสือกตอบ
เขาว่า
หน้าที่พระเอกเขาไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง ร้องเป็นหลวงตาจันอย่างนี้ไม่ต้องร้องมึงอะ
สุรินยอจงอยู่ยาม สุรินยอจงอยู่ยาม จงเอ่ยคำขานไข
อันสติอยู่กับตัวอันสติอยู่กับตัวไม่แช่ความชั่วเพื่อนชาย
ตอบมา
พูดไปสองภัยเบี้ยงพูดไปสองภัยเบี้ยนิ่งเสียไม่ปราศัย
อะไรวะ ไอ้สุรินยอ เอย
หมอลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
กูถาม เฮ้ย มึงสามคนอะไรวะ
อยากช่วย
เสื่อมร้อง อยากร้อง
ลิเกอะไรออกมาไม่
อยากมีส่วนร่วม
ใช่
ร้องเลยลิเกเนี่ย
เป็นโจ๊กร้องได้เหรอ
เอา
ลอง
มึงตอบได้ร้องได้
เสียงดี ได้อยู่โดยเฉพาะเนี่ยเสียงอย่างกาละเวก
เอ้า
ถามมาก็ตอบได้
เด็กกูชี้ใครคนนั้นต้องร้องต้องตอบ
จริง
เดี๋ยวใครตอบไม่ได้เห็นดีกันแน่
ลองถามมึงสิเดี๋ยวตอบให้
เชิญอามาตย์กระเวก
ระวังตัวด้วยนะ พิธา
น้ำตาไหลหมดใครจะอดได้เล่า
ตอบมา
น้ำตาไหลหมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าครุขึ้นมาใหม่
สวิตยอ
พูดไปสองภัยเบียงพูดไปสองภัยเบียนิ่งเสียงไม่ปราศัย
มึงไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนทำไมถอยหมอนจะถอยอะไร
ไอ้เด้ ไอ้พิธา
น้ำตาไหลหมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าคลุขึ้นมาใหม่
ไอ้เด้า
เฮ้ยไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนทำไมถอยหมอนแล้วจะถอยอะไร
ไอ้เด้ง ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้ดง
เออน้ำ
ไอ้ดง
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียไห
ร้องพ่อ ไอ้ดง
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียไห
ไอ้ดง
ทีหลังเอากรมาเองนะตะโพนมึงอะ
ลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียไห
ว่ายน้ำ
ไอ้พิธา
ตาไก่หมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไปเก่าคลุขึ้นมาใหม่
ทีไหม
ไอ้ดง
น้ำหยดลงหินแลบลิ้นเลียหินทำไมเลียหินก็ต้องเลียไห
ไอ้เด้ง
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอนเนี่ยทำไมถอยหมอนแล้วจะถอยอะไร
ไอ้พิธา
ไก่หมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไปเก่าคลุขึ้นมา
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกรูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้พิธา
ไก่หมดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าคลุขึ้นมา
ไอ้เด้า
โอ้ยไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้พิธา
ตาไข่มดใครจะอดได้เล่าว่าทานไฟเก่าคลุขึ้นมาใหม่
ไอ้เด้า
ไม้ขัดแตกแหกดูรูแตกถ้ารูไม่แตกก็ต้องแหกไม้
ไอ้พิธา
ไม้ขัดตูดแหกดู
อะไรเนี่ย
กูจะฟ้องพี่กูที่โน่นกูเป็นตำรวจขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก
เฮ้ย ใจเย็นรัตนา
ทำเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
อย่าไปพานคนอื่น
แหม งานมึงไม่พลาด
มันไม่เกี่ยวผมนี่
เออเหรอ
มาตัณหาร
มันไม่เกี่ยว
นั่งเลย
บอกให้นั่งไกลๆตีนกูหน่อย
ไม่ค่อยสบอารมณ์
น้ำ
เดมังยีแค่ใจ เอ่ยใครอยากรู้
นี่ แล้วนึกยังไงเอาไม้กูไปขัดตูดนะ
เข้าเวทไง
อ๋อ นี่อย่ากระมิดกระเมียนนักเลย ทหารด้วยกันเนี่ยมึงโมโหอะไรกันเนี่ย ไปเข้าไปนั่งใกล้ๆพี่เขา
อย่าโดนตัว
สะบัดสะโปกเหลือเกิน
เป็นเฮียอะไรเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ย
มันไส้แล้วเนี่ยไปนั่งไกลๆมันไป
อะไรกันวะ
โอ้ใครว่าปลาแม่นวะ
เขาโละทิ้งแล้ว
เหรอ
จอทิ้ง
ทหารกูทุกคน
นั่นแน่ประชด
อยากกูถาม พวกมึงตอบอะไรกัน ไม่ตรงคำถามแม้แต่นิดเดียว
แกได้ตุ๊กตากี่ตัววะ ปางเนี่ย
กูอยากรู้นะ อยากถามทหารทุกคน ว่าพวกมึงยังรักนักรบกูอยู่หรือเปล่า สุริยอ
พะยะค่ะ
ตอบเลยที่ว่ารักกูเสมอไหน
เสมอกล้าวพะยะค่ะ
มิทา รักเสมอไหน
เสมอกล้าวพระเจ้าค่ะ
ไอ้ด้งไอ้เด้ง
เสมอ
รักเสมอไหน
เสมอเก้าพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันไม่รักหม่อมฉันขโมยอย่างเดียว
รักรอเรือ
อ๋อรักไปค่ะ
เสมอไหน
เสมอเก้า
เด้า
เสมอ10
เฮ้ยเขามีแค่เก้า
ก็มากกว่า9ก็รักมากที่สุดน่ะ
สุดยอดนะ
ไอ้พวกปากปลาใสใจเชื่อดคอ ปากบอกรักกูเสมอก้าว แต่การกระทำมือมันไม่ใช่แม้แต่นิดเดียว นี่หรือว่ารักกู กูให้มึงเป็นก่อ ตอบกลับมาหากูสักกำก็หามีไหม <laughs> กูจะบอกอะไรให้นะ ที่กูบอกว่ากูไปอังวะและตองอู อันแท้ที่จริงแล้ว กูไม่ได้ไปไหน กูอยู่ณแผ่นดินพม่าเหนือแห่งนี้ไม่ได้ไปไหนเลย แอบดูความประพฤติของพวกมึง ที่บอกว่ารักกูเสมอก้าว <laughs> เจ็บใจนะ รักทหารทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้อง แต่พวกมึงไม่เคยรักกูเลย มินทา ไปโดนอะไรมา ปากซีดขนาดนั้น
พระลงโทษนะสิ
มอมแมมเชียวนะเป็นอะไร ไปโดนอะไรมา
เออ
อะไร
เออ อาการ
อาการอะไร
เป็นเกาอะ
แพ้อะไรอ่ะ
แพ้ไก่อะ
แพ้ไก่
ไก่อะไรก็ไม่รู้อมไม่รู้เบื่อเลย
ฮะ
กินอะไม่รู้เบื่อ
ทีหลังเกิน
แพ้ไก่
แพ้ไก่
ถึงเป็นสภาพนี้
เจ้าค่ะ
กันสิ
เพคะ
ดูสิเนี่ยส่องกระจกบ้างหรือเปล่า
ทำไมเหรอเพคะ
<laughs> ทำไมเหรือเพคะ ปากซิด
เออ
ขอบตาดำปิด
คือ
ไปโดนอะไรมา
หม่อมฉัน
แพ้อะไร
แพ้หมูเพคะ แพ้หมู
แพ้หมู
เพคะ
กินหมูไม่ได้
กินหมูไม่ได้
<laughs>
อิสลาม
เสียงหมูเสียงไก่เสียงดังให้ตลบอบอวนไปหมด มินทา ปากบอกรักกูเสมอก้าว แต่มึงน่ะหักหลังกู คิดทำร้ายกูทางอ้อม หนึ่ง เรื่องรามินน้องมึง มึงคิดว่ากูเนี่ย เป็นกษัตริย์ที่บ้าคลั่งด้วยอำนาจ ใครผิดก็สั่งฆ่า ใครทำแล้วไม่ถูกใจก็สั่งลงโทษ มึงจำเอาไว้นะ รามินทำผิดถึง2 ครั้ง ถ้ากูเป็นกษัตริย์ วาจาไม่ประกาศสิทธิ์ ใครว่าจะนับถือกู ในเมื่อมันผิด กูต้องลงโทษ คนอื่น จะได้ไม่เอาเยี่ยงอย่าง แล้วถ้ากูจะฆ่ารามินจริงๆกูไม่สั่งให้มึงเป็นเพชฌฆาตฆ่าน้องมึงเองหรอก แล้วกูก็รู้ พี่ฆ่าน้องไม่ได้ มึง ปล่อยมันหนีไปใช่ไหม
พระองค์ท่าน พระองค์รู้
เรื่องรามินหนึ่งแล้ว สอง ตองสาน้องมึง วันที่กลับจากงานแต่งสุริยอ มาถึงกลางทางน้องมึงจะผูกคอตาย แต่กูกลับไม่หยุดช่วย มึงหันไปดูซิว่า นั่นคืออะไร ดู
ตองสา เจ้ายังไม่ตาย
สา
ตองสา
ยังไม่ตายด้วยสงสาร
เจ้ายังไม่ตาย หมายความว่ายังไงอะ ฝ่าบาท
ใช่
หมายความว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
หมายความว่ายังไง ก็มีคนช่วยน้องมึง กูให้ไอ้เด้า แล้วก็ไอ้รามิน มันไปช่วยตองสาเอาไว้
แต่หลังจากนั้นก็หม่อมฉันไม่ได้ดูแลนะ
อ้าว
นี่
ตองสามีบุญแล้ว
ทำไม
ที่มีราชบุตรแห่งอังวะ สิริโฉมงดงาม ดังเทพบุตรลงมาจุติเป็นผู้ดูแลเขาอยู่
เดี๋ยว เขากำลังคุยเขาจะทำคอนเทนต์อยู่แป๊บนึง
คอนเทนต์อะไรอ่ะ
เขาบอกให้คนถ่ายอยู่แป๊บนึง เขาคุยเจ้า
ราชบุตรแห่งอังวะเป็นคนดูแลตองสา
เฮ้อเรื่องนี้ไอ้แชมป์เป็นพระเอกเหรอเนี่ย
เขาคือพระเอกตอนเลิก
จริงไหมเนี่ย พระเอก
อย่าบอกงั้น กูออกเดินไปเดินมาไม่ได้พูดแต่กูเป็นพระเอก
พระเอก
พระเอกเหรอ ไปตรงนี้นะ จันทรา ลอยแจ่มฟ้าเด่นเดี๋ยวประกวน ไปดูหิ่งห้อยเหอะ เอาดีกว่า
แล้วไซส์เดียวกันเลยนะ โชคดีแล้วตองสา
กูชอบแบบเนี้ย
เดี๋ยวคอยดูลูกเขา
ทำไมอ่ะ
น่าจะสูงโปร่งน่าดู
สำหรับมึงหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลัง โซสุริโย
พะยะค่ะ
รักกูเสมอเก้า มึงคิดว่ากูเนี่ย เป็นกษัตริย์ที่บ้าอำนาจ จะไปแย่งเมียใครก็ได้ ไปนำผู้หญิงคนนั้นมาเป็นเมีย คนนั้นมาเป็นเมีย คนนี้มาเก็บเอาไว้ มึงคิดว่ากูนี่บ้าผู้หญิงหรือไงวะ
มึงคิดอย่างนั้นเหรอมึงคิดว่าพออีนี่มา อีนี่กลับอีนั่นมาแทนอย่างเงี้ย มึงคิดว่าเจ้าวอกแวกไปเลยมึงคิดว่าเขาไปหาผู้หญิงเหรอ มึงคิดว่าเขาบ้าผู้หญิงขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวโธ่ ใช่ มึงคิดผิด เรื่องจริง
ดี ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเสือกพูดมา
นั่งตาห้อยเจ้า
อยู่เฉยๆไป
ตะป๊อก อีนั่นไม่รับโทรศัพท์
กูจะบอกให้นะ ที่กูไปแย่งเจ้าสาวมึงกลางงานแต่ง กูมองถึงอนาคต ถ้าณตอนนี้มึงแต่งงานกันแล้ว มีลูก มีเมีย มีครอบครัวที่ดี ศึกสงครามอังวะตองอูยังไม่สงบลง ไม่รู้ว่าจะปลดแอกจากป่าเมื่อไหร่ จะยกทัพมาตีพม่าเหนือเมื่อไหร่ ถ้าสงครามเกิดขึ้น ทหารมีลูกเมียแล้ว ห่วงลูกห่วงเมียห่วงหน้าพะวงหลัง ออกไปทำศึก แล้วชัยชนะจะเกิดขึ้นได้ยังไงวะ กูจึงเสแสร้ง แกล้งแย่งเจ้าสาวมึงมาณวันนั้น แล้วก็เอามาเก็บไว้ ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวนางแม้แต่นิด แม้แต่ปลายก้อยก็ไม่เคยถูกนาง ไม่เชื่อมึงถามนางดู
พูดได้ยังไง พูดได้ยังไง ใครก็จะเชื่อโจ
มึงพูดอะไร
ตะป๊อก
ไม่ต้องเสือก
เขาจะล้อใครไม่รู้เนี่ย
กูไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวเขาไม่เชื่อ
ใช่
มึงถาม
ถาม
เป็นความจริงจ้ะพี่ พระองค์ท่านน่ะ ไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวฉันเลยสักนิด แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นน่ะฉันก็ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้น่ะส่วนใหญ่จะแอบส่งไลน์อย่างเดียวจ้ะ
จริง
ทำไมไม่ลบ ทีหลังก็ลบ รู้เปล่า
เอ้ย
แล้วก็ดูดีๆว่าเขาไลน์ต่อกับอีกเครื่องเปล่า
คนเราทำอะไรมีเหตุผลบางทีมันก็บอกใครไม่ได้
บอกไม่ได้อะเขาเครียด
ผู้หญิงเนี่ยคนแรกที่รักนั่นคือแม่
แม่
คนที่สองคือเมีย ไม่มีใครมาแทนที่เมียได้แล้ว
เนี่ย
เข้าใจไหม
จำไว้ ปากนะพูดได้แต่ใจต้องทำด้วย
หุบปาก
ตะป๊อก
มึงเนี่ยหุบเลย
ว่าทะเลาะกับแกอยู่เนี่ย
ไม่ต้องเสือกพูด
กูก็ยิ่งเครียดอยู่ลิเวอร์พูลยิงในเม็ดเดียว
แล้วก็บ้าบอลเหลือเกิน
มีครบในตัวแก
อะไรบ้างอะ
บอลผู้หญิง <laughs> การกีฬาไงเชียร์ขยันเชียร์
กูเสียใจมาก
เรื่องตะป๊อกกันเหรอ
เรื่องทหารกูเนี่ย
ที่หลังก็พูดให้มันหมดสิ
มึงหยุดพูดได้ไหม
เดี๋ยวคุยตะ
กูจะเข้าเรื่องเข้าราวจะเป็นหลักเป็นการมึงพากูออกนอกเรื่องตลอดเลย
เล่นลิเก
เป็นความ
กูจะเข้าเรื่องแล้ว
เอาเลยเข้าไป
อาทิตยา
ขอบคุณครับ
เป็นความจริงจ้ะพี่ แต่พี่ไม่ยอมฟังฉันเลย
นี่ไง
ทนต่อไปกันแล้วกันนะ
ไอ้สุรินยอ
คุย
ฟังให้ดีนะ
สู้ๆนะ
อาทิตยา
สู้
ไอ้มินทา
ๆเจ้าค่ะ
ยังไม่ถึงคิวมึงหยุดพูดไปก่อน รักเสมอเก้าตบมือหาป้ามึงเหรอ
กูปั่นไม่
มันทำไมอ่ะ
ตบมืออะไรเลย ลิเกคณะนี้เล่นดีเจ้า
ทำไมอ่ะ
เผลอแป๊บเดียวกลายเป็นคนดูไปแล้วกูเนี่ย อาหารนี่ถ้ามีพัดอีกอันนึงใช่เลย
บอกรักกูเสมอเก้า แต่มันไม่ใช่ ในเมื่อมึงสิ้นรัก และเคารพตระกูลเดมังยีแล้ว กูจะอยู่ทำไมล่ะวะ กูอยากสละทุกสิ่งทุกอย่าง กูอยากสละแล้ว ไม่อยากมาเป็นภาระ ไม่อยากคิดอะไรต่อไปแล้ว
น้ำตาคลอน้ำตาคลอ
กูช้ำใจไง กูรักทุกคน
พระเอกคนนี้เล่นดี
แต่ทุกคนไม่เคยรักกูแม้แต่นิดเดียว
เขารักเขาอาจจะไม่พูด ทำตัวดีๆเด็กจัด ไอ้ต้อมมึงเนี่ยสนใจลิเกบ้างต้องให้กูด่าออกไมค์ตลอด ด่าไอ้ต้อม
กูไม่ใช่คนบ้าคลั่งไม่ได้คนบ้าผู้หญิง
ใช่
ไม่ได้คนบ้าอะไรเลย มึงรู้ไหมผู้หญิงมายืนเป็นร้อยเป็นพันแต่กูไม่เคยมอง
ไม่เคยมองเลย
กูมีรักเดียวใจเดียว
ต่อให้ผู้หญิงแก้ผ้าต่อหน้า
กูก็ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่ง นี่พ่อมึงตายเหรอเนี่ย เป่าทำไมเนี่ยเอาไว้เป่างานตะป๊อกนู่น
เอ้า
งานอะไร
งาน
มันเกิด
โอนเกิด
ในเมื่อสิ่งรักและเคารพต่อกูแล้ว กูก็จะสละทุกสิ่งทุกอย่าง สมบัติของใครเป็นของใคร กูจะคืนให้หมด กันสี
เพคะ
ตอบดังๆสิว่ารักมินทาไหม รักไหม
รักเพคะ
มินทา
เจ้าค่ะ
ชอบผู้หญิงไหม
โอ้ชอบมาก โอ้ยของโปรดเลยอ่ะ
หนุ่มเจ้าสำราญเยี่ยงเจ้า
เห็นไม่ได้เลย
สมควรมีครอบครัวได้แล้ว
ยายจอหนีไปคนแล้ว
อันนั้นแม่บุญธรรมเขา
ไม่ทำเลย
ถ้ารักกันมาก เราจะไม่กั้นขวางความรักของเจ้า เราขอยกกันสี่ ให้เป็นคู่แต่งงานกับมิทา
จริงนะพระเจ้าค่ะ
เจ๊มาอยู่ด้วยกัน
จริง
ขอพระทัยไปค่ะ
แผ่นดินอังวะ ยกให้ไปเรือนหอ กลับไปครองอังวะดังเดิม
หอยยังใหญ่เหมือนเดิมไหมนะ
เฮ้ย
หมายหอยอะไร
ขายอะไรอ่ะ
ระวังไข่จะร้อนนะ
เขาขายหอยทอดไงร้านหอยใหญ่ไข่ร้อน
ร้อน
ส่วนตองสา เจ้าก็มีบุญที่สุด ที่ได้ราชบุตร แห่งอังวะเป็นผู้ดูแล เพราะฉะนั้น เราขอประทานเจ้า ให้เป็นคู่แต่งงานกับราชบุตรแห่งอังวะ สมน้ำสมเนื้อกันดี
คู่กันไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกันฝากไว้ด้วย
ไอ้สองคนนี้เนี่ยออกทุกฉากเลยเนี่ย
ออกทุกฉาก อยากได้ตำแหน่ง เอ้า อยากได้จะประทานให้ รูปร่างหล่อๆทั้งคู่เลย เมียก็ไม่มีครอบครัวก็ไม่มี
ใช่พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราขอมอบให้เจ้าทั้งสองเป็นผัวมินทา
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
ประบาท
มินทารับไหม
ประบาท
เอา
เฮ้ย อะไรมึงจะบอกชอบผู้หญิงไง
เอาไปดูแลกวาดบ้าน
หยดรักขอลาก่อนแล้วไอ้แถวแรก มือฉัน ละละละขอไปนัมเบอร์วาย นัมเบอร์วาย
ดาวยั่ว
นะ
ทำไมอ่ะ
ปีหน้าหาพนมแล้วไปดูพนมไหมนะ
ทำไมขอบใจมากขอบใจ
พระเอกเป็นอย่างนี้ซะแล้ว กูหาพนมเพชรบันเทิงดีกว่า
โซสุริโย
พะยะค่ะ
เจ้าสาวของเจ้า ก็คือของเจ้าอยู่วันยังค่ำเราขอคืน อาทิตยา ให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้า แล้วมอบแผ่นดินพม่าเหนือให้เป็นเรือนหอในวันแต่งงานด้วย สละทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เปิดกิจการคู่กันเลย
โคจิกับบาน้ำเห็น
กับบาน้ำเห็นต้องอยู่คู่กัน
แล้วเขาก็ต้องไปเป็นยามเฝ้าบาร์ร้านน้องเอ็น
ใคร
พูดดีเปล่าดีมานี่สิ ด้งกับเด้ง
ไม่ใช่ค่ะ
เจ้าเป็นองครักษ์ทหารคู่พระไทยออกรบมาหลายสนามรบ เขาได้กันหมดแล้วอยากได้อะไรขอให้บอกเดี๋ยวจะประทานให้
ขอเป็น ให้บาร์น้ำเอ็นเปิดยาวยันตี 5เลย
ต้องรอเขาปลดก่อน
หม่อมท่านชอบไปนั่ง
จะไปนั่งอยู่น้ำอร่อยเหล้าอร่อย
ใช่เผื่อพระองค์จะไปนั่งเป็นเพื่อนกัน
เจ้าของร้านสวย
ต้องไปเฝ้าบ่อยๆเดี๋ยวเจ้าของ
ไม่ต้องพูด เราต้องเฝ้าอยู่แล้วมันเขาคือยอดดวงใจของเรา
ขอเดชะพูดแบบนี้ทำอะไรผิดหรือไม่
ไม่ได้ทำแต่ขอบอกอะไรก่อนได้ไหม
ว่า
คืนนี้อย่าล็อกห้องนะ
เอ้ย
หยุด จะเข้าเรื่องเข้าราว กูถึงไหนแล้วเนี่ย นี่ ถามหาป้าเหรอ
เดี๋ยวมันขำ
ต้องเสือก
แล้วแต่พระองค์จะประทานให้เลย
อ้าว
ได้หมดได้หมดเลย
ถ้า ดูความเหมาะสมแล้วสมกับเป็นผู้บริหารใส่สูทใส่เล็กไท ขอมอบให้เจ้าทั้งสอง เป็นเจ้าของกิจการอาบอบนวดทั่วประเทศ
โอ้ถ้างั้นพระองค์ท่านก็ต้องเป็นแขก VIP แล้ว
ขอบัตร VIP ให้กับน้องเอสน้องออสอรุณโรจน์ด้วยเราไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
เราไม่สันทัดในเรื่องนี้
เหรอ
เราชอบนวดคนตาบอดมากกว่า คนตาบอดนวดแผนโบราณดี
อ๋อชอบงี้ไง ขอพระทัยมาก
ไปซะ
พระเจ้าค่ะ
เด้า มึงคุยอะไรกัน
เปล่า เขามาเล่าเรื่องให้ฟังว่า
เอามานี่มานี่มานี่ของกินเยอะเหลือเกิน
ไปเดินตามตี 3ตลาดแกนนะ เราก็กลัวผีมันก็พาเราไปโอ้ตาย
หาอะไรอ่ะ หาข้าวต้มกินเหรอ
ลูกบอยมาคุยด้วย เขาไม่รู้ไปตามใครยันตี
บุญนาค
3
รู้อะไรไม่ได้จริงๆนะ
เฮ้ยเมียหนีออกจาก
เขาให้เลิกเที่ยงคืนเดี๋ยวจะเลยเวลา
เขาบอกเที่ยงครึ่ง
เดี๋ยวตำรวจไล่
ไม่ต้องกลัวหรอก
ทำไมอ่ะ
ตำรวจเห็นหน้าผมทักผมทุกคนเนี่ยที่เนี่ย
ทักว่า
สวัสดีครับขอตรวจเยี่ยวหน่อย
สาธุให้โดนตรวจจริงๆ
โอ้ยไม่กลัวหรอกนี่เจอหน้ารถกระจกคุยตำรวจคุณตำรวจไม่ต้องตรวจเยี่ยวหรอก
ทำไมอ่ะ
แค่ตดก็ม่วงแล้ว ยอมยอม
ตรวจสุขภาพใช่ไหม
ยอม
วันเอารถผิดพลาดผ่านไปด้วยนะ
ไม่มีไม่มีคณะเราไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ทำไมไม่มีอ่ะ
หา2 ชั่วโมงแล้วไม่มี อะไรมั่วอย่าไปเล่นกันเดี๋ยวตำรวจตรวจ
เอางี้ อยากได้อะไร
ใคร
ขอให้บอกเดี๋ยวจะประทานให้
เป็นรองนายกดีกว่า
จริงเหรอ
เป็นนายก
บริหารได้
นายกไม่เป็นพูดเยอะเป็นรองนายกไม่ต้องพูดอะไรเลย
ทำไมไม่พูดอะไรเลย
ก็เขาบอกอย่างเดียว
พูดน้อย
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างงี้ว่ะนี่เอาแบบไม่รู้
บางเรื่องเขาก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่จะให้เลยมาตั้งมา
แล้วแต่จะให้
น้อมรับแล้ว
มึงอยู่กับกูมั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้ายไม่เคยลาไม่เคยหนีไปไหน
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นต้องได้มากที่สุด
ขอพระทัย
ขอมอบตำแหน่งหน้าที่ให้มึง เป็นเด็กวัดกูจะลาบวช ไปกับกู
ไปนั่งเป็นคนดูเหมือนเดิมดีกว่า เอาหวานๆหน่อยจะลาเขาแล้วเนี่ย
จะขอสละ แล้วละทุกสิ่งจะเลิกเป็นสิ่ง นักล่า
เข็ดแล้วไม่ล่าแล้ว
มันถึงกำหนด วันนี้หมดเวลา ขอบคุณที่มา ล้นหลาม
จากกันวันนี้ บอกน้องพี่สักนิด
ว่า
พรุ่งนี้วัดใหม่ สุประดิษฐาราม
เจอกันนครชัยศรีพรุ่งนี้นะครับ
เจอครับคืนพรุ่งนี้วัดใหม่สุประดิษฐ์